คำทำนายประจำเดือนมิถุนายน 2567 ของเจ้าชะตาที่เกิดราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ ราศีมังกร เดือนนี้เป็นเดือนที่มีการติดต่อเจรจา การสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องงาน มีการวางแผน การประสานงาน ซึ่งจะค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความราบรื่นดี มีโอกาสได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน แต่คุณก็พร้อมที่จะทำมากๆ ต้องบอกว่างานนี้มีผลกับความรู้สึกของคุณมากทีเดียว และยังมีโอกาสส่งเสริมคุณได้ดีในระยะยาว มองเห็นความมั่นคงเพิ่มขึ้นค่ะ แม้จะมีช่วงจังหวะของความขัดแย้งบ้าง อาจจะมาจากการต้องทำงาน หรือการประสานงานกับคนที่มากขึ้น แต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ ด้านการเงิน เดือนนี้อาจมีการใช้เงินลงทุนไปกับธุรกิจใหม่ๆ แต่ก็ต้องบอกว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้กลับคืนมา นับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ ช่วงปลายเดือนอาจจะรู้สึกตึงๆเครียดๆไปบ้าง เพราะมีการใช้เงินเยอะ แต่เห็นผลตอบแทนค่อนข้างช้า เลยทำให้คุณออกอาการกังวลได้ค่ะ ด้านความรัก สำหรับคนโสด มีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับเข้ามาในช่วงนี้ แต่คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามามองแล้วก็น่าสนใจ แต่สุดท้ายคุณก็จะยังไม่เลือกใครอยู่ดีค่ะ ส่วนคนมีคู่ หลายๆคนค่อนข้างห่างกันช่วงนี้ แต่มีการติดต่อกันอยู่ตลอด ช่วงกลางเดือนอาจจะมีการนัดเจอกัน หรือชวนกันไปเที่ยวแก้คิดถึงค่ะ ด้านสุขภาพ คุณจะเจอเรื่องเครียดๆเลยอาจจะเครียดนิดหน่อย ระวังน้ำหนักขึ้นได้ง่ายด้วยค่ะ เดือนนี้เครียดก็กิน แฮปปี้ก็กิน รู้อีกที น้ำหนักก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรระวัง ช่วงนี้สิ่งที่ดูดีอาจมีอะไรด้านลบแฝงอยู่ จึงควรรอบคอบ คอยระวังหลัง ใช้ไหวพริบ พลิกแพลง จะรับมือได้และทำสำเร็จค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระปางนาคปรก บูชาพระพิฆเนศ พญานาค พ่อปู่ฤาษี ทำบุญหลังคา เสา ถนน ซื้อที่ดิน อิฐ หิน ดิน ทราย ถวายวัด หรือผู้ที่ขาดแคลน ทำบุญเกี่ยวกับโรคกระดูก บ้านพักคนชรา บริจาควีลแชร์ ไม้เท้า หรือปลูกไม้ยืนต้น ก็จะเสริมดวงให้ดีขึ้นค่ะ ขอให้เจ้าชะตาเปิดรับพลังดีๆ ปล่อยวางพลังแย่ๆ มีแต่โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติ ในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ